สวัสดีครับมื้อนี้นะครับพามา เยี่ยมชมนะครับ ฟาร์มงัวนะครับของพ่อน้องตาลนะครับ อยู่ที่บ้านกวดบุรีรัมย์นะครับผม เดี๋ยวพามา พูดคุยนะครับ เกี่ยวกับ งัวนะครับ ให้พ่อน้องตาลนะครับ ให้ความรู้นะครับ ผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้ก็ยินดีต้อนรับ <laughs> น้องจากช่อง ไหนนะลืม
ช่องวรชินาฟาร์มครับ
โอวชรินาฟาร์มนะครับ
ครับ
ควายงาม
ครับผม
เนาะครับ
ก็
ยิน
ติดตามผมก็ติดตาม <laughs> ช่องพ่อน้องตาลนะครับ
<laughs> ครับครับ
มาโดนนะครับ ก็เป็นแนวทางในการเฮ็ดคลิปมานะครับ
ครับผม ก็ ยินดีครับวันนี้ก็ พอดี อยู่บ้านเนาะ
<laughs> ครับ
เอางัวเอาอย่างมาส่งนะครับกับน้อง นะครับ ขออยากใส่ซื้อเลยเนาะ
ครับครับได้ครับ
น้องม็อบนะครับเนาะ นะครับก็ยินดีแบ่งปันนะครับแบ่งปัน นะครับ ประสบการณ์นะครับกับคนเลี้ยงงัว
ครับผม
นะครับก็ฝากไว้นะครับ ก็ขอบคุณ นะครับ แวะเวียนมาเยี่ยม
ครับผม <laughs> ก็ ถือว่าได้มาพบปะนะครับ ได้มาเปิดความรู้นะครับแลกเปลี่ยนความรู้ก็สิให้คุณพ่อน้องตาลนะครับ
ครับครับ
ให้ความรู้เกี่ยวกับงัวนะครับเว้าประวัตินะครับ เป็นหยังจังมาเลี้ยงงัวนะครับ
อ๋อนะครับ ครับกับบออันนี้นะครับแรกเริ่มเดิมที่นะครับ คือเฮาเป็นคนที่มีงานประจำ
ครับ
นะครับเนาะมีงานประจำเฮ็ดอยู่แล้วเสร็จตอนนี้มันมีเวลาว่าง นะครับ มันมีเวลาว่าง ช่วงระยะเวลาว่างหลังจากเลิกงานเอาง่ายๆคือเฮา รับราชการนะครับ บ่ฮู้ว่าสิไปเฮ็ดหยัง
ครับ
เลิกงานมาตอนแรกนอกจากตั้งวงสังสรรค์ <laughs> แม่นบ่ครับ
<laughs>
เลิกงานตั้งวงสังสรรค์นะครับ มันก็บ่ได้ออกกำลังกายก็เลยว่าเอ้ยหาหยังมาเฮ็ดเพื่อเป็นกิจกรรมเป็นหยังเป็น relax เป็นงานเสริมเป็นงานอดิเรกนะครับ
ครับ
ก็เริ่มจากการเลี้ยงงัวนะครับ เริ่มต้นเลยเริ่มจากการเลี้ยงงัว ตอนนี้ก็ใส่ระยะเวลาในการเลี้ยงมาประมาณ เกือบจะ20 ปีแล้วนะครับที่
อ๋อ ครับครับ
เลี้ยงมาแต่กับเลี้ยงไปเรื่อยๆนะครับเลี้ยงซื้อมาขายไปนะครับตัวใดก็เก็บ
ครับ
เกี่ยวประสบการณ์มาเรื่อยๆ
ครับผม
นะครับ เลี้ยงแบบผิดๆถึกๆปล่อยเลี้ยงแน่นะครับจนกระทั่งมาซุมื้อนี้เฮา
ครับ
มายืน มาใส่วิธีการเลี้ยงแบบยืนคอก
ครับ
นะครับ มีการบริหารจัดการโดยการ ปลูกหญ้าทำแปลงหญ้านะครับ
ครับ
ซึ่ง ซุมื้อนี้ก็มีหญ้าหลายหลายหลายพันธุ์นะครับที่ทางเฮาได้เตรียมไว้
ครับ ครับผม
บ่ว่าจะเป็นหญ้าแพงโกลา
ครับ
หญ้าลูซี่
ครับ
หญ้าเนเปียนะครับ
ครับผม
ตอนนี้ก็มีการเตรียมแปลงหญ้าเป็นการบริหารจัดการนะครับ กับการเฮ็ดฟาร์มนะครับถามว่าเต็มรูปแบบบ่ก็บ่เต็มนะครับ เพราะว่าเฮาเฮ็ดหนึ่งด้วยความชอบด้วยความรักเนาะ
ครับ ครับผม
นะครับ ในการเลี้ยงในความชอบด้วยความรักกับการอยากพัฒนาสายพันธุ์
ครับ
นะครับ โดยการเริ่มจากพวกงัวจังซี่แหละครับ งัวใส่พวกลูกกระทบแน่แม่ไทยแน่จังซี่นะครับ
ครับ
เป็นงัวที่เกิดในคอกในฟาร์มเองนะครับ เป็นงัวที่เกิดในคอกในฟาร์มเอง บางทีก่อนไปเฮ็ดงานเสาร์อาทิตย์ มันก็มีความสุขเนาะครับเนาะ
<chuckles> ครับ ครับ
คนเฮาได้อยู่กับงัวนะครับก็ได้พัฒนาถามว่า มันเป็นรายได้ที่มั่นคงบ่ก็ถือว่าเป็นรายได้ที่มั่นคงนะครับ
ครับ
กับอาชีพนี้
ครับ
กับอาชีพเพื่อเพราะว่ายิ่งทุกมื้อนะครับ ราคางัว ดีดตัวสูงเนาะครับเนาะ
ครับ
ดีดตัวขึ้นสูง ถามว่าปีหนึ่งเขามีรายได้จากเงินเดือน หรือรายได้ประจำนี่ปีละแสนหรือ200,000 สมมุตินะครับ
ครับ <chuckles>
ปีละ2ถึงแสนถึง200,000แต่ปีนี้
ครับ
เขาขายงัวออกไปประมาณ10กว่าโตแล้วนะครับ
ครับ
ก็ ตีเขาลองตีราคาคร่าวๆนะครับ ปีนี้เอางัวออกไป10โตโตละประมาณ25,000นะครับ
ครับ
ที่เขาขายงัวออกไปนะครับถามว่ามันก็คือรายได้ เสริม
ครับ
นะครับก็ถือว่าเป็นโอเคสามารถที่เลี้ยงโตเลี้ยง ครอบครัวเขาได้
ครับผม
ในระยะหนึ่ง
ครับ
นะครับครับ มันก็บ่ลำบากเนาะครับ
<chuckles> ก็ถือว่า ให้รวยก็บ่รวยแต่มันสิได้เรื่องรวยของความสุข
ครับให้ แม่นครับแม่นแม่น
เงินก็ถือว่าเป็นโบนัสประจำปี
เงินแม่นแม่นครับเงินถือว่าเป็นโบนัสประจำปีแต่สิ่งที่เฮาได้ก็คือความสุข
ครับผม ครับ
นะครับ คือความสุข คนเฮาไปเฮ็ดหยังให้มีความสุขมันก็ เนาะ
<laughs> แม่น ๆ ครับ <coughs>
ทำในสิ่งที่รักเฮ็ดในสิ่งที่ชอบครับแล้วมันสิออกมาได้ดี
ครับผม อ๋อ ครับ ๆ ผมขอสอบถามความรู้เกี่ยวกับการเลือกแม่พันธุ์
อ๋อครับ
ครับ
กับการเลือกแม่พันธุ์เดี๋ยวสิพามาเบิ่งนะครับ กับการเลือกแม่พันธุ์ การเลือกงัวแม่พันธุ์อย่างเช่นตัวนี้นะครับของเฮานะครับของพ่อต่างๆบ่ได้คิดหยังมากมายนะครับ
ครับ
หนึ่งจะเบิ่งที่โครงสร้างของงัวนะครับ
ครับ
เบิ่งโครงสร้างของงัวถามว่าพันธุกรรมเฮาสามารถเลือกได้บ่เฮาก็สามารถเลือกได้แต่งัวที่เลี้ยง ตามบ้าน หรือเป็นการงัวปล่อยทุ่งทั่วไปเฮาบ่สามารถที่ไปกำหนดว่าจะต้องเป็นพันธุกรรมแบบนั้นแบบนี้ แต่ถ้าเฮาคัดได้ก็โอเคนะครับ
ครับ
เป็นงัวสายพันธุ์ที่มาอันดับแรกเฮาก็เบิ่งเรื่อง โครงสร้างกระดูกนะครับ
ครับ
กระดูกโครงสร้างสองเนื้อหนังนะครับ เนื้อหนัง สาม นะครับ จะเบิ่งดูที่พื้นท้องตำหนิต่างๆนะครับ
ครับ
เบิ่งตำหนิต่างๆนะครับหนึ่งเล็บนะครับเล็บคอขาเล็บเนี่ยเป็นขาสิงบอนะครับ
ครับ ครับ
เป็นขาสิงบอนะครับเนี่ยการยืนนะครับ
อ๋อ ครับ
การยืนเบิ่งขาเบิ่งเล็บนะครับสองเบิ่งพื้นท้องนะครับ
ครับ
เบิ่งพื้นท้อง นะครับสามก็จะเบิ่งเรื่องนมนะครับ
ครับ
เรื่องนมเนี่ยคือสำคัญเลยครับกับงัวแม่
นมเบิ่งหยังแหน่ครับนม
นมเนี่ยเบิ่งเต้าความห่างของเต้านมนะครับ
ครับ
ความห่างของเต้านมเนี่ยงัวตัวใดเนี่ยครับจะให้น้ำนมดีนะครับ จะให้น้ำนมดีหนึ่งเต้านมเนี่ยจะห่าง
ครับ
ความห่างของระยะหัวนมนะครับเอาง่ายๆความห่างของระยะหัวนม
ครับ
ต้องห่างบ่ชิดกันเกินไป
ครับ
นะครับเพราะว่าถ้าชิดกันเกินไปงัวตัวนี้เฮาสันนิษฐานไปก่อนเลยว่าถ้าหัวนมชิดกันเกินไปงัวตัวนี้จะให้น้ำนมกับลูกบ่ค่อยดี
เต้านมน้อย
แม่นครับ
ครับ
เต้านมน้อยน้ำนมอัตราการผลิตน้ำนมจะบ่ดี
ครับ
นะครับสองนะครับหัวนม คือถ้าหนึ่งหัวนมใหญ่
ครับ
ปัญหาก็คือว่าหนึ่งตอนคลอดลูกเนี่ยเขาจะต้องช่วยนะครับ
อ๋อครับ
ในเรื่อง หัวนมนะครับ หัวนมที่ดีควรเป็นหัวนม ลักษณะเหมือนแอ่งกระทะเหมือนก้นกระทะที่จะสังเกตเห็นนะครับตัวนี้ครับ
อ๋อ ครับ
นี่ครับ เดี๋ยวพาเบิ่งนี่ครับ เบิ่งนี่ครับหัวนมควรจะเป็นในลักษณะแบบนี้นะครับ
อ๋อ นี่นะครับ
หนึ่งลูกกินง่าย
ครับ
นะครับลูกจะกินง่ายนะครับ ความห่างของระยะหัวนมเนี่ยครับลูกเพิ่งกินนมออกไปนะครับเห็นไหมครับนี่ความห่างอย่างเช่นแม่เล่เห็นไหมครับ
ครับ อ๋อ เป็นหัวนมที่
หัวนมจะห่าง
ครับ
นะครับ
ห่างแล้วก็บ่ใหญ่เกินไปนะครับ
บ่ใหญ่แล้วก็บ่น้อยลูกกินง่ายพอคลอดออกมาลูกกินได้เลยครับเห็นไหมครับเนี่ยในลักษณะแบบนี้นี่จุดคัดเลือกนะครับ
ครับ ครับ
ที่สังเกตสองซี่โครงนะครับกระดูกซี่โครง
อ๋อ ครับ ครับ
กระดูกซี่โครงควรเป็นกระดูก ถ้าภาษาอีสานบ้านเฮาเขาเอิ้นงัว กระดูกหมูเนาะ
ครับ
งัวกระดูกหมูซี่โครงเฮาก็ต้องเบิ่งว่าซี่โครงแต่ละซี่เนี่ยครับ สมบูรณ์บ่
ครับ
ความโตของความใหญ่ของซี่โครงเนี่ย
ครับ
ซ้ำกันบ่นะครับ
อ๋อ ครับ
ถ้าเกิดว่าซี่โครงแต่ละซี่ <coughs> บ่ซ้ำกันมีซี่ใดซี่หนึ่งน้อยกว่าแสดงว่างัวตัวนี้ มีผลกับการเจริญเติบโตแล้วอาจจะเจริญเติบโตซ่าหรืออย่างสักอย่างหนึ่งนะครับซี่โครงสุดจังซี่นะครับถือว่าเป็นตำหนิ
ครับ ครับ อ๋อ ครับ
พวกหมู่นี้นะครับ จุดสังเกตหลักๆโดยพื้นฐานแล้วก็
ครับ
อีกอย่างนะครับ พ่อน้องตาลจะสังเกตที่ขนตางัวนะครับถ้าเป็นงัวแดง ถ้าจะเลือกงัวแดงนะครับขนตาเนี่ยให้สังเกตเบื้องว่า ขนตาจะต้องดำ
ครับ
นะครับขนตาดำถ้าเกิดว่าขนตาออกสีแดง คืออันนี้คือประสบการณ์กับความอันนี้ของเฮาเองนะครับ
ครับ
ว่า งัวที่มีขนตาแดงหรือบ่แม่นขนตาดำเนี่ย อัตราการถ่ายทอดพันธุกรรมเนี่ย จะบ่นิ่ง สมมุติว่าเฮาพอใหญ่
อ๋อครับ
พอสวยพองามนะครับ แต่แม่นี่ถามว่าสีใดยังใดนะครับ เวลาเฮาเอาพอพันธุกรรมเอาพอดีๆมาใส่นี่ อัตราการถ่ายทอดจากพ่อสู่ลูกเนี่ยสิมีน้อย
อ๋อครับครับ
นี่นะครับคือจุดสังเกต อันนี้คือประสบการณ์ที่เฮาใส่นะครับ
ครับ
ในการคัดเลือกพ่อพันธุ์นะครับก็มีหลักๆอยู่แค่นี้ครับ
ครับ ครับผม
ก็มีหลักๆแค่นี้ โดยทั่วไปโดยพื้นฐานทั่วไปตัวนี้ก็ บ่มีอย่างหลายนะครับ ในการคัดเลือกงัวเขามาเลี้ยง
ครับ
นะครับ อย่างเช่นแม่นี่นะครับนี่ ก็โอเคครับงัวแม่นี่ แต่ถ้าถามว่า พื้นท้องมีปัญหา ถามว่าพื้นท้องก็เป็นตำหนินิดนึงคือ
ครับ
สะดือ
ครับ
นะครับ ก็ถือบ่มีผลนี่อย่างครับถือว่าพื้นท้องดี นะครับ พื้นท้องดีตัวนี้นะครับ เป็นงัวลูกผสม
ครับมันบ่มีผลต่อพันธุกรรมนะครับ
นะครับ บ่มีผลต่อพันธุกรรมครับบ่มีผล
มันบ่ได้ถ่ายทอดพันธุกรรมนะครับ
ครับบ่มีผล นะครับ สองเบื้องการยืนลักษณะการยืนนะครับ สีโอเคครับ หัวนมกะ โอเคนะครับ แต่เขาจะยืนจะเอาออกมาข้างนอกนิดนึงครับ เขาจะตื้นๆนิดนึงงัวตัวนี้เพิ่งนำเขามาครับ
<laughs> งัวเพิ่งเอามานะครับผม
เอามาทางนี้ครับนี่ นะครับ นี่
อ๋อ
เห็นไหมครับ
โอ้หัวนม
เบิ่งสังเกตเบื้องเต้านมนะครับสังเกตเบื้องเต้านมเขายังตื้นๆแน่ครับ
ตื่นๆแน่นะครับ
นะครับ หัวนมจะห่างนะครับ หัวนมจะห่างนะครับ
มันก็บ่ ตื่นนะครับบ่ค่อยเห็น
เพราะว่างัวผึ่งน้ำเขามานะครับ
ครับ
นี่แหละครับ เบิ้ง ของเครื่องครับ ของเครื่องดำโคตรหางใหญ่
ครับ
นะครับนี่ งัวแบบนี้รับรองใหญ่นะครับ
อืมครับ
นี่คือจุดสังเกตนะครับ จุดสังเกต หลักๆ ในการคัดเลือกงัวเขามาเลี้ยงนะครับหรือมานำมาพัฒนาสายพันธุ์
ครับ
นะครับ
ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์โดยตรงนะครับ
ครับ
ก็ ผู้ใดศึกษาหรือผู้ใดกำลัง สิเลี้ยงงัวนะครับผมก็ว่าดีนะครับเราบ่ต้องไปลองผิดลองถูกด้วยตนเองนะครับ
แม่น
เรา เอาประสบการณ์นะครับของคนอื่นนะครับมาเป็นประสบการณ์ของเราเราสิบ่ได้เริ่มจากศูนย์นะครับ
<laughs> ครับ แม่นแม่นครับ
นี่ก็เป็นข้อดีนะครับ
ครับ
เพราะว่าซุมื้อนี้สื่อก็เข้าถึงนะครับ
สำคัญที่สุดเลยแหละครับสื่อ
<laughs> ก็ มัน สิบ่ได้มีปัญหาเรื่องการถูกต้มนะครับในการซื้อขายนะครับ
<laughs> ครับ
พอเรามีความรู้เนี่ยเราก็สิทักท้วงได้นะครับแล้วเราก็สิ
ครับ
เบิ่งงัวเป็นนะครับ
อืม
เวลาเราไปซื้อนะครับ พ่อค้านี่ ผู้ซื้อก็ซื้อนะครับ แต่คนเลี้ยงใหม่นี่ <laughs> สิพ้อเด้
พอกันหลายเจอกันหลาย
พ้อกันหลายนะครับ แทบทุกคนนะครับ
<laughs> แทบทุกคนนะครับ
ผมเองก็ถูกนะครับ เลี้ยงใหม่ๆก็ถูกนะครับ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์
ประสบการณ์ถือว่าตัวใดที่ถือจะเก็บไว้นะครับ
ครับ
ในส่วนของพ่อน้องตาลนี่ก็เคยเจอนะครับ โดยการซื้องัวกับทางเน็ตโดยที่เขาบ่เห็นตัวงัวนะครับ
ครับ
เขาบ่เห็นตัวงัวเขาถือนะครับงัวตัวนั้น เพิ่งขายออกไปนะครับเพิ่งขายออกไปเพราะว่าจะเก็บไว้เป็นบทเรียนว่าตัวนี้เขาเคยถือหลอกมานะครับ
ครับ
ก็เลี้ยงลูกได้เขาได้ลูกได้ยังแล้วล่ะครับ ครับบ่มีหยังหลายนะครับ
<chuckles>
นี่แหละครับ กับการพัฒนางัวกับการ
ครับ
พัฒนาสายพันธุ์สำหรับคนใดที่อยากพัฒนาสายพันธุ์งัวนะครับ การเลี้ยงงัวเพื่อนำไปพัฒนาสายพันธุ์ นะครับ ถามว่า เฮาทุนน้อยเฮาสิไปหาถามว่าความต้องการเฮาอยากได้งัวเลือดร้อยบ่
ครับ
อยากได้นะครับ คนทุกคนอยากได้เลือดร้อย
ครับ อยากได้ของดี <chuckles>
มาเลี้ยง อยากได้ของดีนะครับ แต่ว่าเรื่องทุนทรัพย์เรื่องกำลังเฮานะครับเฮาก็เฮ็ดไปแบบนี้แหละครับ นี่ แบบจังซี่แหละครับ นี่เพิ่งเอาแม่เขาออกไปนะครับ ก็เก็บลูกเขาไว้ นะครับ
เอา
เกิดจากการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆนะครับนี่เป็นแม่ไทยครับ
อ๋อ ครับ
ตัวนี้เป็นแม่ไทย สำหรับลูกเขานี่เป็น581นะครับนี่
ครับ
เป็นลูกของบักพริกแดง SK 581 นะครับ
ครับครับ
จุดเด่นของ SK 581ก็คือช่วงลำตัวยาวเห็นไหมครับ
ครับ
โคนหางก็โอเค
โอ้โคนหางใหญ่นะครับ
ครับผม
โคนหางใหญ่บ่หัก
บ่หักนะครับ
ถือว่าท้ายโอเคนะครับ
เก็บไว้
<chuckles> เก็บไว้ต่อยอดต่อนะครับ
<laughs> เก็บไว้ต่อยอดครับเตรียมจด F ครับตัวนี้เตรียมจด F
อ๋อ ครับ
ตัวนี้เตรียมจด F นะครับเพราะอายุได้จังน้อยครับก็จะเริ่มตีเบอร์ส่งจด
ครับ
ตรงจุด F ครับ F1
จด F นี่เราต้องเตรียมตัวจั่งใดครับ
นะ
เตรียมหยังแหน่ครับ
การจด F นะครับ อันดับแรกเขาก็ต้องเป็นสมาชิกของ สมาคมก่อน
ครับ
นะครับก็ขึ้นอยู่ว่าเขาต้องการเขาเป็นสมาคมของไผ สมาคมบำรุงพันธุ์หรือสมาคมส่งเสริมนะครับ
ครับ
ในส่วนของพ่อน้องตาลเนี่ยเขาเป็นสมาชิกของบำรุงพันธุ์นะครับ
ครับ
สมาคมบำรุงพันธุ์โคบามัน
ครับ
นะครับ ตอนนี้หลังจากเขาเป็นสมาชิกแล้วนะครับ เขาเป็นสมาชิกแล้วนะครับทางสมาคมก็จะส่ง รหัสของสมาชิกมาให้เกษตรกรที่จะเตรียมจด F นะครับ อันดับแรกก็คือหนึ่ง หลอด
ครับ
คือหลอดในการผสมนะครับตัวที่ผสม
ครับ
รูปท้ายนะครับแล้วก็งวดที่จะตีเบอร์นี่ งวดที่ช่วงจดนี่จะต้องตีเบอร์
ครับ
ตีหมายเลขนะครับ
ครับ
ตามข้อกำหนดของสมาคมมาตีแบบใดแบบใดนะครับ ว่าเฮาสิตีแบบใดเพื่อส่งจดตัวนี้นะครับ
อ๋อ ครับ
เป็น F ส่งจดเป็นวัวเลือดสูง
ครับ
นะครับ แต่คงต้องใส่ระยะเวลาอีกโดนก็สิถึงเลือดร้อย
ครับ
พัฒนากันต่อไปครับ พัฒนากันต่อไปด้วยความรักความชอบ
ก็ถือว่า ครับ
ครับ
การพัฒนาก็คือหัวใจของมันก็คือได้เห็น งัวที่เราบีดขึ้นมาเองนะครับ
แม่นครับ แม่นแม่น
พัฒนาให้ดีขึ้นไป
แม่นครับ
เรื่อยๆนะครับ นี่คือความภาคภูมิใจ
แม่นครับด้วยความภาคภูมิใจของเฮาเองนะครับเฮ็ด
ครับ
เอง นะครับ เป็นจินตนาการของเฮาเองว่าเฮาต้องการอยากได้งัวแบบใดนะครับอยากได้งัวแบบใดนะครับ
ครับผม
ประมาณนี้
ให้พ่อน้องตาลนะครับ ฝากถึง คนที่กำลังสิเลี้ยงงัวนะครับ อยากให้เชิญชวน <chuckles> ให้คำแนะนำนะครับสำหรับมือใหม่
ครับสำหรับ ท่านใดที่สิเลี้ยงงัวนะครับก็ ลองคิดเบิ่งครับเพราะว่าเลี้ยงงัวนี่มัน มีแต่ได้กับได้แหละครับ
ครับผม
เนาะบ่มีเสียดอก เพียงแต่ว่าการอาชีพเลี้ยงงัวนี่คือต้องประกอบด้วยความรัก
ครับ
ความรักถ้าเฮาบ่รักถ้าเฮาบ่ชอบ ก็เฮ็ดไปบ่ได้นะครับ
ครับ
ก็ เลือกงัวนะครับเลือกงัวนะครับเลือกแม่พันธุ์นะครับ ราคาบ่สูงเกินไปแล้วก็บ่ต่ำเกินไปเนาะครับเอาพอเฮาไปได้
ครับ ครับ
เลี้ยงพัฒนากันไปหลักๆก็คือความชอบครับ
ครับผม
ความชอบ นะครับถ้าเฮาบ่ชอบนี่อย่าไปตามกระแส
ครับ
นะครับ เลี้ยงงัวถ้าตามกระแสคือจบกับจบ
ครับ
นะ <laughs> โอกาสทุนนี่หลาย
โอกาสขาดทุนนี่ หลาย <chuckles> หลายเลยนะครับผู้ใดตามกระแสครับผม
<laughs> ครับขอให้เกิด ขอให้เอาจากความชอบการพัฒนานะครับเลี้ยงกันไปเรื่อยๆนะครับตัวนี้ก็ฝากไว้
ครับผม ครับ
นะครับ ซึ่งประสบการณ์เนี่ยเราสามารถแบ่งปันกันได้
ครับ
นะครับก็อย่างเช่นหลายๆท่านนะครับที่เป็นมือใหม่เคยโทรสอบถามมาเกี่ยวกับปัญหา พ่อน้องตาลก็ยินดีนะครับ
ครับ
ตอบข้อซักถาม นะครับตอบข้อซักถามตอบข้อสงสัย หรือตัวใดที่
ครับผม
บ่ฮู้นะครับ หรือบ่เคยเจอ ก็สิหาข้อมูลนะครับ โดยผ่านทางหมอ
ครับ
ทางผู้ที่เพิ่นฮู้เอามา บอกกับพี่กับน้องนะครับ
ครับผมก็ ให้พ่อน้องตาลฝากช่องทางนะครับ การติดตามนะครับ
ครับสำหรับการติดตามนะครับก็สามารถ ติดตาม ข่าวสารเกี่ยวกับงัวได้นะครับ ของพ่อน้องตาลเองกับทางช่องลูกตาลฟาร์มนะครับ
ครับ
หรือจะเป็น เพจ Facebook ลูกตาลฟาร์มนะครับ
ครับ
ในการเบิ่งงัวในการซื้อขายงัวในการ แลกเปลี่ยนความรู้กับงัวกับอีกช่องทางหนึ่งครับก็ฝากไว้ครับกับช่องของน้องทรายนะครับ
<chuckles> ครับ
ช่องของน้องทราย วชินะ
ว วระ วระ
วรชินา
ฟาร์ม
ฟาร์ม ควายงาม
ครับผม
นะครับ ตัวนี้ก็สามารถฝากไว้นะครับ กับช่อง YouTube นะครับ ติดตามพวกเขาได้นะครับ ในการซื้อการขาย
ครับผม <chuckles>
รับประกันครับ การซื้อการขายงัวทุกตัวให้นะครับ
ครับผม
ครับก็ฝากพี่ฝากน้องไว้นะครับเนาะ
ครับก็ขอบคุณพ่อน้องตาลหลายๆนะครับมื้อนี้นะครับผมที่มาแบ่งปันประสบการณ์นะครับ
ครับผม
แชร์ความรู้นะครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็กดติดตามนะครับช่อง YouTube วรชินาฟาร์มนะครับ คลิปนี้ก็สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ